ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาฝึก เพลง กุหลาบสีแดงนะครับเนาะ กุหลาบแดงนะครับเพลงกุหลาบแดงก็ เอารวบรัดจักหน่อยนะครับคลิปนี้เอาแบบว่า ฝึกง่ายๆแล้วเร็วๆนะครับเนาะขั้นตอนง่ายๆเนาะเอาซ่าแล้วก็ไปเร็วนะครับเอาจบ เอาแบบสั้นๆนะครับเนาะลองไปฝึกกันเลยครับตั้ง A minor คือเก่าพี่น้อง ตั้ง A minor เนาะ ประมาณนี้เฮ็ดเสียงให้คือกันแล้วกัน ก็คือกุหลาบแดงเนี่ย14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอฝากใจตรงนี้ที่มันละเมอคิดถึงเธอไม่มีวันลืม นะครับขึ้นต้นก็สิเป็นผมสิเล่นให้เบิ่งก่อนเนาะ ส่ำนี้นะครับส่ำนี้เลยนะครับเนาะคันเฮาสิร้องก็14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เลยคันเฮาบ่ร้องเฮาเล่นเฮาก็ต่อลายพิณเลย นะครับ โอเคเอามาฝึกกันเลยบัดนี้ นะครับอันนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับเนาะสำหรับผู้ที่กำลังหาฝึกอยู่ คันพูดถึงว่าอาจารย์ระดับมีฝีมือแล้วก็ผิดพลาดขออภัยนะครับเนาะก็ให้เป็นกำลังใจให้ รุ่นน้องแล้วก็คนที่กำลังฝึกใหม่เนาะ ลูกหลานละกันนะครับเป็นวิทยาทานกันไป นะครับผม14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็คือว่าจริงๆแล้วเขาก็เล่นตามคำแหละ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็ติดตีดิดตีดิดตีดิดตีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้ผมบ่ได้มีโน้ตให้นะครับเนาะแต่ว่าก็ให้พี่น้องแบบว่า แกะเอาตามเสียงเลยคำเอาตามเสียงเลยก็คือผมเว้าเนาะบางทีเฮาแกะเฮาสิได้รู้ว่า โน้ตนี้อยู่ในช่องนี้เสียงนี้อยู่นี่นะครับเนาะเป็นผลดีอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมสิบอกให้แล้วกันครับพี่น้องจดเอาเนาะครับตัวนี้เป็นลาเนาะ ลามี ลามี ลามีลาลา โดทีโดลา นะครับ ลามีลาลาโดทีโดลา คอร์ด A minor ผมเคยบอกไปแล้วนะครับในหลายๆคลิปเนาะ เวลาพี่น้องตีคอร์ดเนี่ย ตีคอร์ดให้เข้าจังหวะของหมอลำพี่น้องสิตีแบบ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าสิเฮ็ดแบบสไตล์ของผมก็คือเอาคอร์ดเข้าไปนำ นะครับ เอาคอร์ดเข้าไปนำได้ยิ่งดีนะครับ คอร์ดมันก็สิได้เป็นเหมือนครับเขาเรียกว่า rhythm ให้เฮานะครับ เอาไหมลา ลามีลามีลาลาโดทีโดลา นะครับ นี่คือวรรคหนึ่งละผมจะเฮ็ดเป็นวรรคเป็นวรรคให้พี่น้อง นะครับ เวลาพี่น้องไปเล่นเล่นอีหลีเนี่ยพี่น้องบ่ต้องย้านโน้ตมันมากวนหลายโน้ตเล่นเข้าไปเลยนะครับ ยิ่งหลายๆเท่าใดยิ่งดีนะครับ เพียงแค่ว่าเฮาเล่นให้ถูกจังหวะ เล่นเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าโน้ตหลักของเขาก็คือ ลามีลาลาโดทีโดลา ไปวรรคที่สอง โดทีโดลาลาซอนมีเลมี ตัวนี้อยากตีคอร์ดก็ได้บ่อยากตีคอร์ดก็ได้นะครับ แต่ว่าคัน เฮาบ่ตีคอร์ด ให้เอาโน้ตตัวนี้ใส่ นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาวรรคที่สองใหม่เนาะ เอานะ โดทีโดลาลาซอนมีเล มีโดทีโดลาลาซอนมีเล มีต่อบัดนี้ครับต่อตัวที่สามนะครับ มีซอนมีเลโดทีโดทีโดเรมี มีซอนมีเรโดทีโดทีโดเรมี นี่คือวรรคที่สามพี่น้อง เอาหนึ่งไหม วรรคที่สองนะครับ วรรคที่สาม นะครับ แต่ว่าวรรคที่สองกับวรรคที่สามนี่ให้เล่นต่อเนื่องนะพี่น้อง อันนี้ผมแยกออกให้ซื่อๆนะครับ บัดนี้ผมสิเล่นแบบต่อเนื่องจาก1 2 3ให้ฟังเนาะ นี่วรรคที่3นะครับวรรคที่4พี่น้อง วรรคที่3ได้โน้ตยัง มีมีซอนมีเลโดทีโดทีโดเลมี นะครับ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอบัดนี้พี่น้องวรรคที่4บัดนี้ วรรคที่4เนาะวรรคที่4ลาทีโดเลไล่ลงมาเลยพี่น้องลาทีโดเลนะครับ ลาทีโดเล เวลาเฮาเล่นอีหลีก็ รั่วลงไปเลยพี่น้องลาลาทีโดโดเลนะครับรั่วลงไปเลยนะครับ นะครับเนาะลาทีโดเลรั่วลงไปเลยนะครับเล วรรคที่4แล้วนะ นะครับรั่วเลยรั่วไปเลย วรรคที่5นะครับ ไล่กลับคืนก็คือมีเลโดทีมีเลโดทีนะครับ วรรคที่4 5มีเล มีเลโดโดทีมีเลเลเลโดโดโดที นะครับมีเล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 โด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 ทีนะครับ สำเนียงเขานะครับ แต่มีนี่ ผมบ่ได้รั่วนะครับ มารั่วตัวเลนะครับคันสิรั่วมี มันสิหกเกินนะพี่น้อง มาหาแล้วเนาะหาแล้วมีเลโดที เนี่ย ส่วนมากแล้วผู้ที่ฝึกใหม่ๆที่สอบมาค่าอยู่หม่องนี้นะครับนี่ จุดเนี่ยบัดนี้ผมจะบอกเคล็ดลับ ให้พี่น้องเอานิ้วกลางนี่ไหลขึ้นมานะครับ ไหลขึ้นมาเลยบ่ต้องเปลี่ยนนิ้วนะครับ นะครับแล้วก็อย่าเอานิ้วชี้ขึ้นมานะครับ บางคนที่เล่นที่มาค่าอยู่นี่มักเอานิ้วชี้ขึ้น นะครับมักเอานิ้วชี้ขึ้นมาบัดนี้ ท่อนต่อไปมันไปยากนะครับ ท่อนต่อไปคือ เอาวรรคที่5ไหม มีเลมีเลโดทีนะครับเอานิ้วนางเอานิ้วกลางนี่ขึ้นมาเลยนะที่ ท่อนที่6มามีเลโดที โดที ลาทีโดทีลาที โดทีลาที โดทีลาทีนะครับ จริงๆมันก็บ่ได้ซับซ้อนหยังกระโดดดอกพี่น้องเพียงแค่ว่ามันเล่นแบบ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ นะครับ แต่ว่ามือมันสิเร็วเพราะว่ามันเป็นขบเบ็ด นะพี่น้องแต่บัดนี้ ที่ผมบอกว่าให้เอานิ้วกลางขึ้นมานี่เพื่อหยังเพื่อ2นิ้วเนี่ย มันสิลงมาซอยนะครับเนี่ย นะครับมันจะเป็นจังซี่นะครับตัวนี้มันล็อกไว้ ถ้าพี่น้องเอานิ้วชี้ขึ้นมานี่พี่น้องบ่ทันนะครับคันฝึกใหม่ๆเนาะคันผู้คล่องแล้วก็บ่เว้าถึงนะครับ นะครับมันสิยากนะครับมันสิยากอ่ะโอเค6แล้ว7 7 7จบเลยบัดนี้จบแล้วครับ ลาซอน ลาลาซอน ลาลาซอนลาที ลาลาซอนลาทีลาลาซอนลาทีพี่น้อง เลเลโดทีลา ลาลาซอนลาลาลาซอนลาลาลาซอนลาที ปล่อยออกเลยนะครับปล่อยแสงเปล่าเอานำ มีมีเลมีเล มีเลเลโด ทีลา มีเลเลโดโดทีทีทามีเลมิมีเลเลโดมีเลมีมีเลเลโดโลโดมีมี ไอ มีเลเลโดทีทีทีลา มีเล เนี่ย มีเลเลโดโดทีทีลานะครับ นะพี่น้องเนาะ วรรคที่7ใหม่เนาะวรรคที่7ใหม่ ลาลาลาซอนลาลาลาซอนลาที มีเลเลทีเลเลโดโดทีทีลา จบนะครับพี่น้องเอาซ้ำนี่นะครับ มันสิยาวขึ้นไปเดี๋ยวพี่น้องสิสับสน คือคลิปนี้เดี๋ยวรีเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะรีเบิ่งเอาเนาะเดี๋ยวผมสิเล่นให้ฟังรอบหนึ่งเอาซ่าๆแล้วก็เร็วนะครับจบเลยเนาะ เนี่ยตอนนี้อยากหลงเอานิ้วชี้มานะ นะครับ นะครับจะเอาสองรอบก็ได้ นะครับเอาเร็วไปนะ ครับพี่น้องลองไปฝึกเบิ่งนะครับเด้อไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกันอีกคลิปหน้าหวังว่าพี่น้องคงสิ มีความ สนุกสนานม่วนซื่นกับการฝึกนะครับ <laughs> โอเคครับขอให้สำเร็จทุกขั้นแล้วกันนะครับเอาสบายส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม